โอ้ ทำไมจะถ่ายบีโก้แล้วทำไม คุณอยากให้ผมหมดความอดทนกับคุณนะก็นี่ FC เขาขอมาคนดูเขาขอเขาอยากดูแล้วคุณเป็นอะไรไม่พอใจ เอาหมัดไปกินไหมไม่เกรงใจกันบ้างเฮ้ยถ่ายคลิปอยู่อ่ะ คนอะไรคุยคนเดียวเก่ง บีโก้ไลฟ์ หลายๆคนบ่นนะครับคิดถึงบีโก้ไลฟ์พี่ บีโก้อยู่ไหนอยากดูบีโก้วันนี้เรากลับมาให้สาสมใจเลยทีเดียวผมเนี่ยโพสต์ไปหน้า Facebook ด้วยนะว่าอยากจะได้วิดีโอนะครับพอดีว่าเราเนี่ยกำลังตามหา VJ หน้าใสกุ้งกิ้งดาวดวงใหม่ที่จะขึ้นมาเจอจรัสในรายการเปย์สาวของโพนี่ขยี้ใจก็เลยให้น้องๆเนี่ยช่วยกันส่งคลิปวิดีโอมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า พี่ใครเจ็บ พวกคุณยังไม่กดไลค์ให้ผมอีกอ่ะกดไลค์ให้ผมยัง ต้องอย่างนั้น โอ้ยยังแม่ชุดนักเรียนเลยเหรอนี่ม.ปลายหรือมอะไรฮะแต่พี่มเต็มดอย <laughs> โอ้ขาวมาก BGA Kitty อ่ะน่าจะชื่อ Kitty นะฮะ
สวัสดีพี่กิตตี้คนสวยสวัสดีค่ะ พี่นิซูสวัสดีค่ะ
ทำไมขาวได้ขนาดนั้นวะ
อยู่ๆก็แบบตัดให้เลยอะช่วยกดส่งของขวัญแล้วก็กดติดตามหนูหน่อยนะคะช่วยกดโหวตให้หนูตรงนี้ด้วยนะคะ
อันนี้เราดูเป็นคลิปวิดีโอนะครับมีคนอัดแล้วส่งมาให้เรานะฮะโอ้โหเย็ดแค่เต้นด้วยโอ้โห
จะเปิดเพลงแล้วนะคะไม่ร้องเพลงหรอ
ชอบจริงผู้หญิงเอลเดีย ไปดูอื่นบ้างโอ้ส่งกันมาเยอะครับผมโอ้ย
รักคือดวงจันทร์
ทำไมมีแต่อย่างนี้อ่ะ นักเคตะวันข่าวมากชื่ออะไรฮะโอ้ไม่มีชื่อบอก
เสีย
ใส่แต่มีอีโมถุงเงินกูจะไปรู้ได้ยังไงเราดีแต่เขาชื่ออะไรอะทำไมไม่มีชื่อบอกเลย
ค่ะ thank you ขอบคุณนี่คืออะไรอะเสียเสียเหรอ
เจียได้ไหมอะเรือ โอ้โห
สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆอาจารย์โรงเรียนเบฟนะคะ
โอ้ ครับ
นี่ตั้งใจทำมากเลยนะ
ไม่ได้ดูป้ายเลยอะ
ตั้งใจสั่งมาเลยชุดนี้นะคะ เพิ่งเข้าเรียนวันแรกเบฟแม็กกี้เคนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะหรือจะ
ครับผม
follow ที่ ID นี้ก็ได้นะคะ ID 666444885M ค่ะ
มองไม่ค่อยชัดเลยฮะเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้นะ คนดีๆพูดว่าคนดีๆเลยอะ
ทุกคนมาดูการแสดงนะ วันนี้หนูจะแบบ
โอ้
จะเต้นให้ดู
จริงเปล่าไหนขอดูหน่อย การโยกนั้น ดี เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างมาต่อ
สวัสดีค่ะ
ใ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อดีมนะคะ
ชื่อดีมโอ้ใส่แว่นด้วยเหรอ
ใส่แว่นได้ไหมอ่ะ
แว่นแดงๆฮะจะไว้ใจได้กาโอ้โห
ใส่แว่นไม่ได้
ชอบจริงเลยวิ่งใส่ลีเนี่ย มันดูมีอะไรอ่ะมันดูมีอะไร คนนี้เขาชื่ออะไรดีมดีมกูเมมครับตอนนี้กูเมมทุกคนเลยฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเปย์หญิงนะครับผมในแอป Bigo กันต่อนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่ช่วยกันส่งคลิปมานะเดี๋ยวไปตามหานางฟ้าในนั้นต่อ ดีโคตรหลงเข้ามาหน่อยจี ว้าว ว้าวญี่ปุ่น <laughs> ดี นี่คือดาวดวงใหม่ ส่งทักทายน้องเขาหน่อยสิชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไรเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนน้องพลอยหมวยฮะคิสมี
ตอนพูด เสียงแบบกรี๊ดก็แสบหู เสียงตอง พี่โพนี่ขอบคุณค่ะ พี่โพนี่ขอบคุณนะคะ
ครับ โอ้ย ตั้งแต่ผมทำรายการมานะผมมาชอบรายการนี้ที่สุดเลย ชื่อพลอยเหรอครับได้แก โอ้โหโตเกียวดิฟโอ้โหโตเกียวดิฟ
ชื่อพลอยเหรอครับ ครับ พี่โทนี่
โอ้ยอย่ากอบอย่าโอ้ยเห็นไส้อ่อนเลยเมื่อกี้
อยากให้หนูชื่อพลอยหรือชื่อหมวยก็แล้วแต่
อ๋อ
แต่ชื่อจริงๆชื่อพลอยค่ะ แต่พลอยมันมีเยอะไง
อ๋อโอ้โหดีผมชอบสไตล์นี้ โอ้โห พ่อ ผมบอกเลยนะวันนี้นะเพื่อนๆนะเราจะสนุกและเพลิดเพลินกับดาวดวงใหม่ๆในบีโก้นะฮะแต่ก็แอบคิดถึงน้องเลมอนนะ หนูอยู่ไหมลูกน้องเลมอนพี่เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะ โอ้ยคิดถึงจังมาหน่อยโอ้ยแม่ขาวจั๊ว พี่ไม่ได้มีเจตนาจะนอกใจหนูเลยนะลูกเลมอน
แน่นอนมันไม่มีของกินในนี้
โบ
พี่หมีสวัสดีค่ะ
Kiss me
มันคงไม่มีของกินอ่ะ โคนี่ขยี้ใจก็มาขอบคุณค่ะ
อย่าเอามือลงลูกเอามือลง ไม่ต้องไหว้หรอกครับเอามือลงครับผมไม่ต้องไหว้ผมนะผมเกรงใจ
มาฝากมาร่วมกันฟังทอล์กโชว์นะคะวีอ่ะ
สบายเลยฮะ
คนนี้ขอบคุณ
เอาโอ้โหอะไรครับเนี่ยมือลั่นไปโดนโอ้แต่ดีฮะดี โอ้ดีดีว้าวสนุกว่ายวันนี้ เอาบีโก้คิสแมนหนึ่งแล้วโอ้โหลิขสิทธิ์ครับผม ดีทุกอย่างยกเว้นเพลงที่น้องเปิด มีความสุขจังไว้วันนี้นะหมื่นเพชรนะเดี๋ยวกูจะกระจายให้ทั่วเลยนะครับโปรยฮะเขาเรียกว่าโปรยให้สาวๆโอ้ยดีไปหมดเลยวันนี้จะไปลงหลักปักฐานอะไรดีวะ
ค่ะ
อุ้ยใบหยก
เห็น
โอ้ยใบหยกวันนี้แบบเปลี่ยนสไตล์จากที่เราเจอกันครั้งล่าสุดเลยนะครับเอาแบบบิสโก้คิดไปก่อนนะครับเบาๆ
ตู่ เมนไฮโลจิ เฮ้ยขอบคุณค่ะโพนี่ขยี้ใจ
น่ารัก น่ารัก น่ารักเลย
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยผมมั่นใจว่าหนังตีนเขาดีกว่าหนังหน้าผมอะ <laughs> ดีอะ กินอะไรกันเข้าไป
โพนี่ขยี้ใจนี่ใช่พี่โพนี่ไหมอ่ะหรือว่าเป็นคนอื่นเหรอ
ทำไมวะทำไมมันมีคนตั้งชื่อโพนี่เยอะเหรอวะเนี่ย
ใช่พี่ปิมไหมอ่ะ
อ้าว
หรือว่าเป็นคนอื่น
เดี๋ยว เดี๋ยว กูต่อยเลย <laughs> เขายังจำไม่ได้ฮะสงสัยต้องส่ง signature ครับผม
เฮ้ย
พี่ให้พี่หวังจริงๆพี่หวัง
ใช่พี่ปิมไหมอ่ะ
พี่อยากเลิกกับเมียเลยครับ
เฮ้ยพี่ปิมจริงปะ
ครับ
มันก็มีซ้ำนี้ละกันแล้วคนบ่มี
พอดีเลยปากเนี่ย ของจริงของขวัญเปิดตัว
ของจริงของขวัญเปิดตัวพี่โพนี่เขา
FC เรา FC ตัวจริง เขาน่ารักอะท่านผู้ชมเขาชื่อใบหยกนะครับ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ผม อ่ะครับผมยึดแก้ไว้
พี่ปิมค่ะอีกนิดนึงหนูจะ4 ดาวแล้วนะ
โอ้ย
708อีก300
ขอเป็นเด็กเลยเหมือนพี่เป็นเด็กอะหนูมาขออะไรทีละ300อะลูก หนูก็รู้ว่าพี่ของจริง
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่ปี จุ๊บหน่อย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 โอ้
โอ้จุ๊บเลยครับจุ๊บเลยหน้าผากนี่ตรงหน้าผากเลย
ขอบคุณค่ะ 4 ดาว
อ่ะเปลี่ยนคนบ้างนะครับผมดีเจเยอะนะฮะเรากำลังตามหาดาวดวงใหม่นะครับท่านผู้ชมฮะผมกำลังตามหาให้เพื่อนๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆหลายๆคนเลื่อนเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ รักหนูหน่อยไหนดูสิ
ลืมกดรับคะแนนภารกิจ ไปคุยกับข้าวก่อน
บิโก้คิสไปก่อนเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
โพนี่ขยี้ใจขอบคุณครับ
โอ้ ย
โพนี่ขยี้ใจเป็นยุนเล็กของใครหรือเปล่า
อ๋อผมเพิ่งเล่นบีโก้วันแรกเขาจะลาใส่ เดี๋ยวโชว์เลยโชว์เปแบบเพิ่งเล่นวันแรก
อ๋อผมเพิ่งเล่นวีโก้วันแรกจริงเหรอตัวเอง follow เขาด้วยสิ
เขาเชื่อกูด้วยเหรอ
ตัวเองพี่โพนี่เคย follow เขาด้วย
นี่ไงนี่เล่นวันแรกนี่
นะ เนี่ยกดตรงเครื่องหมายบวก ฮ่า จริงเหรอ พี่เพิ่งเล่นวันแรกเหรอ ไว้ขอบคุณครับ แล้วพี่โพนี่จะไม่ follow เขาจริงเหรอ พี่โพนี่จะไม่ follow เขาจริงเหรอ
Follow follow follow
ดูดิ
จริงพี่ไม่ค่อยอยาก follow พี่อยากทำอย่างอื่นมากกว่า แต่น้องเขาน่ารักนะครับชื่อข้าวหอมชื่อข้าวหอมเหรอครับแล้วหอมข้าวหอมได้ไหม
ชื่อข้าวหอมเหรอครับใช่ครับแล้วหอมข้าวได้ไหม จังหวะนี้ต้องเป็นคิสมีแล้วอ่ะ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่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 เจอละ
อุ้ยหอมเขาหน่อยสิตรงนี้เลยนะ โอ๊ย โอ๊ยขอบคุณค่ะ เจ้าคนนี้โอเอ โอเอหอมมากสิมา
ต่ำลงมาอีกได้ไหมต่ำลงมา อ่ะน้องข้าวหอมนะครับผมบอกแล้ววันนี้กระจายอะกระจายทั้งบีเกอร์ เงือ ชุดนักศึกษาเลยเหรอก็รู้พี่ขาชุด โอ้ยชุดนักศึกษาเลยเหรออุ้ยมือสั่นเลยอะมือสั่นเลยอะ เอาบีโก้คิสไปก่อน
ขอบคุณนะคะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ เดี๋ยวออก กูดูได้อย่างงี้ทั้งวันอะ อยู่อย่างงี้ได้ทั้งวันเลยจริงพูดจริง แต่ไม่ได้ ไปเรื่อยๆวันนี้ PK 3 ทุ่มนะคะแต่มันเลยเวลามาแล้ว ชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรฮะน้ำฟ้าใช่ไหมน้ำฟ้า บีโก้คิดก่อนนะ
เอ้ยขอบคุณนะคะ คุณโพนี่ขยี้ใจ Thank you so much นะคะ
ไม่ได้ดูหน้าเลย
โพนี่ขยี้ใจขอบคุณนะ เขาจะยกให้พี่เขาหมดแล้วทุกคนเป็นพยานนะหมดนะ
กูแค่เดี๋ยว
หมดแก้วที่สามนะ
พวกซัดเบียร์อยู่ ไอ้ผมเซ็นเซอร์ด้วยนะ ไม่ต้องมายกให้ผมแค่ติดเหลืองพอแล้วอย่าถึงแค่ติดแดงเลย ต่อ happy hap เดี๋ยว ใครวัดเดี๋ยวดอกเห็ดผมเคยเปย์เขาผมจำได้ถ้าจำไม่ผิดเขาใส่ชุดสีม่วงจำชุด แต่ไม่รู้ว่าเขาจำผมได้หรือเปล่านะครับผม
หนูก็แบบตัว999กับตัว
อุ๊ย
แต่ผมจำเขาได้นะ เปลี่ยนทรงผมเหรอไม่คุ้นเลยใช่เขาเปลี่ยนทรงผมเพื่อนๆเขาเปลี่ยนทรงผมปกติเขาจะไม่ได้ผมทรงนี้ผมจำได้
เปลี่ยนทรงผมเหรอไม่คุ้นเลยต่อผมมา
อ๋อ
ผมยาว
เออใช่ตอนนั้นเขาผมสั้น
ไม่คุ้น
แต่ยังได้อยู่นะได้เลย แล้วเสื้อตัวนี้ขอ CF ได้ไหมเนี่ย
อุ๊ยพอเหรอ999อ่ะ มันพอหรือมันพอหรือ
อยากได้อะไรล่ะ ไอ้แกหัดพิมพ์หัดต่อรอง
อยากได้อะไรล่ะ โรเตอร์ไหม สีเหลืองจะได้เข้ากับเสื้อหนูไง
อันไหนวะโรสเตอร์นี่เหรอ 3,000 น้องดอกเห็ดครับพี่ขอสารภาพนะว่าพี่ไม่มีตังค์ โอ้โหแล้วทำตัวป๋าไปถามเขาเอาอะไร ดูคนอื่นตา กำลังใจ ก็รู้อยู่ผมแพ้ชุดนักศึกษา แนวใสเลยเพื่อนๆใสกิ้งเลยดูอ่อนต่อโลกดูแบบดูโดนรังแก
อ๋อค่ะ
โอ้ยดูโดนรังแกลูก
ว่าแต่วันนี้มีสัก300ไหมคะ ปิด2 ดาวให้หนูหน่อย
เอาไปทำไม300อยู่กับป๋าจะไม่เอา200-300ไอสัตว์ช็อกเลย มีคนช็อกไป ช็อก
พี่โพนี่
ช็อก
ขอบคุณค่ะ
เงียบทำไม ช็อต
เงียบทำไม สตันอยู่
โอ้ดีเนอะ
มีคนมาแอบหอมแก้มว่ะ
ชื่ออะไรเยลลี่เหรอฮะโอ้ยเยลลี่จากโพนี่ไหนวะนะ
ขอบคุณนะคะพี่โพนี่
ใส่เลยอะเพื่อนๆเหล็กดัดฟันนี่ อย่ายีฟันบ่อยลูก
ดูแบบงงๆสตัน
อย่ายีฟันพี่จ้องฟันหนูอยู่ เอาบอลลูนไปนั่งเล่นไป
พี่โตสวัสดีค่ะ พี่โพนี่
อย่ายิงฟันพี่จ้องฟันหนูอยู่
อย่ายิงฟัน พี่จ้องฟันหนูอยู่ <laughs>
บ้ากามจัด อุ้ยแต่น้องเขาน่ารักคือใสๆเลยเพื่อนๆแนวแบบเด็กปี2ปี3ใสๆเลย
พี่ปิมคนไหนอ่ะ
ช่างมันไอ้แก่นั้นช่างมันอย่าไปสนใจมันผมชอบอย่างเงี้ยชอบแบบแนวอย่างเงี้ยดูแบบใสๆดู
ฟ้องพี่เจน เอ้า
เฮ้ยโอ้โหดูพวกคุณทำนี่พวกคุณเตะตัดขาผมมา
ค่ะ
ตรงซอกคอพี่ขอด้วยตรงนั้น
พี่จุ๊กรูสวัสดีค่ะ
โคตรบ้ากามเอาไปคนอื่นมั่งไปคนอื่นมั่งกระจายกระจายทั่วถึงนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยมุมสูง99คาถา20ตบครับเพื่อนๆฮะ99คาถา โอ้ ยาอุ้ยผมใส่เสื้อไปเลยเมื่อกี้ คาถาเดี๋ยวหาคาถาแป๊บหนึ่งนะครับคาถาเอาไปทำไมนี่จากพี่นี่เอาไป999 ไปขอทำไมเล็กๆน้อยๆลูกมันเสียเวลาส่ง
ขอ อุ้ย อุ้ยพี่ โพนี่ขยี้ใจขอบคุณนะคะนี่คือ
เขาต้องตบ200ทีอะ
ได้ไหมอ่ะเอาแล้ว
ไม่ต้องโดดตบก็ได้ครับ
ตกใจเลยไม่ต้องโดดตบก็ได้ครับโอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอ10 ครั้งพอครับไอ้ยายแก่นี่มันต่อรอง
ขอ10 ครั้งพอครับโอ้ยขอบคุณค่ะเป็น 30รวมกับพี่ศิระนะ
ครับ โอ้ดีดีเลยเพื่อนๆแต่ขอดูโดดตบหน่อยนะครับพอดีว่าช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเหมือนกันอยากรู้ว่าเขาโดดตบกันยังไงเพราะว่าผมก็โดดตบไม่เป็นนะครับผมรอดูเหมือนกันนะฮะ
ไป เอานะ 1 2 3
ว้าว
4 5 8 9
เพื่อนแผ่นดินไหว
10 11 12 30ครบแล้ว
ฮูซ่า
ชุดได้ใจมาก
โอเค part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้โอ้ย เกือบตาย เหมือนเดิมนะครับผมสาวๆใน Bigo Live นะครับน่ารักนะฮะจะโหลดเข้ามาพูดคุยหรือจะโหลดเข้ามาเปย์ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์กดไลค์เยอะๆนะครับ subscribe ช่องที่ทำให้ลืมกดกระดิ่งด้วยอยากดูดีเจคนไหนหรือคิดถึงดีเจคนไหนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วเจอกันนะ